สวัสดีครับ มาถึง อี พี ห้าสิบสี่ ในตอนที่ สอง การทำระบบสมัครสมาชิก อ่ะคลิปก่อนหน้านี้ครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของทำฟอร์มสมัครสมาชิกนะครับ อ่ะก่อนหน้านี้ครับได้พาทำ ลิงก์แล้วก็ฟอร์มสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถสมัครได้นะครับ เพราะว่าเราออกแบบไว้แค่ฟอร์มเท่านั้น แล้วก็มีให้กรอกอ่า username นะครับ มี password มีคำนำหน้าชื่อ ชื่อแล้วก็นามสกุล โดยที่เราจะ insert ข้อมูล ลงไปในตารางที่ชื่อว่า tbl underscore member ครับนะ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ admin สิทธิ์ staff แล้วก็สิทธิ์ member ผมให้อยู่ใน ตารางเดียวกันได้เลยนะครับ อนาคตคุณจะไปทำแยกตารางก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะโอเค เรามาต่อครับ อ่ะก่อนหน้านี้ครับที่พาพิมพ์ไว้นะ อ่ะที่พาพิมพ์ไว้นะครับผมถ้าเรากรอกข้อมูลเข้าไปในฟอร์มอ่ะสมมติว่ากรอกเล่นๆไปนะครับ พอคลิกสมัครสมาชิกปั๊บนะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราเปิดโค้ดขึ้นมาก่อนอ่ะเราเปิดโค้ดขึ้นมาก่อน โค้ดของเราอยู่ไฟล์ชื่อว่า register dot php จากนั้นให้เรามาโฟกัสไฟล์นี้ครับ register underscore form dot php อ่ะดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมานะครับดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมานะครับ นี่คือฟอร์มที่เราได้เตรียมไว้นะครับ แล้วก็อ่ะนี่ครับ ถ้าเราเปิด print r ขึ้นมา print r method post ขึ้นมานะครับผมแล้วก็ลองกรอกข้อมูลเข้าไป นะครับลองกรอกข้อมูลเข้าไปนี่ครับ มันจะมีการส่งนะครับ array ที่เป็น method post มาทั้งหมด เพื่อเช็คดูครับว่าฟอร์มเรามีการส่ง input ชื่ออะไรมาบ้างอ่ะมีอะไรบ้าง มี username มี password มี title underscore name มี name ครับ surname แล้วก็ action อ่าซึ่งตัวนี้แหละที่เราจะมาสร้างเงื่อนไขในการเข้าไปใน script insert into แล้วก็ต้นแบบของเราครับ เราจะไปเอามาจาก การเพิ่มข้อมูลพนักงานหรือว่าเพิ่มข้อมูลแอดมินครับในส่วนของแอดมินอ่ะเดี๋ยวทาเดี๋ยวพาทำให้ดูนะครับ อ่ะพอเราล็อกอินนะเข้าไปในสิทธิ์ของแอดมินนะครับมาหน้าแดชบอร์ดที่เราได้เคยออกแบบไว้ก่อนหน้านี้นะครับพอเราเพิ่มข้อมูลพนักงานครับอย่างเช่นนะ ผมต้องการเพิ่มพนักงานเข้าไปอีกหนึ่งคนนะ อ่ะนี่ครับ username ของเราเป็นอีเมล password อ่ะผมใส่เหมือนกันเลย อ่ะนี่ครับขอใส่ชื่อ อ่ะแล้วก็เพิ่มข้อมูล อ่ะนี่ครับเพิ่มข้อมูลสำเร็จนะเพิ่มข้อมูลสำเร็จเราจะไปเอาต้นแบบจากตรงนี้แหละครับ member form add นั่นเองนะเราจะไปเอาต้นแบบจาก member form add มาครับอ่ะเพราะฉะนั้นครับไปที่โฟลเดอร์ admin ครับนะ มีตัวอย่างเอามาใช้ได้เลยไม่ต้องห่วงว่าก๊อปโค้ดตัวเองนะครับไม่ต้องไปซีเรียสนะให้เราทำงานให้ได้ก่อน อ่ะให้เราเปิด member form add ขึ้นมานะเพราะว่าเรากำลังทำระบบเพิ่มข้อมูลสมาชิกอ่าเพิ่มข้อมูลสมาชิกหรือว่า สมัครสมาชิกนะครับเราก็จะใช้ต้นแบบ จากฟอร์มเพิ่มข้อมูลพนักงานนั่นเอง อ่านี่ครับ เลื่อนลงมาด้านล่างเลยนี่ครับที่เรามี isset ไว้นะ อ่ะนี่ครับ เนี่ยตั้งแต่นี่ครับที่เราเปิด PHP ไว้นะ ที่ที่เป็นสคริปต์ isset พวกนี้นะครับก๊อปมาให้หมดเลย อ่า copy มาให้หมดเลยนะครับ copy มาให้หมดเลย จนถึงแท็กปิดเลยนะครับ จนถึงแท็กปิดเลยนะ เห็นไหมครับผมนี่คือข้อดีของการมีโค้ดตัวอย่างของตัวเองนะ อันไหนที่ใช้ร่วมกันได้ เราก็ไป Copy มาได้เลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างก็ใช้งานได้แล้วนะครับอ่ะก๊อปมาเสร็จนะครับจาก member form add จากนั้นเรากลับไปที่ register underscore form อ่ะเคสนี้ผมให้พาวางไว้ด้านบนนะครับ จะวางไว้ด้านล่างหรือด้านบนก็ได้นะครับผมอ่ะ copy มานะครับอ่ะแล้วก็วางไว้ด้านบนอ่าวางไว้ด้านบนแบบนี้นะครับ จากนั้นครับเรากลับไปที่ register dot php ก่อน ใน register dot php มีการ include ไฟล์ชื่อว่า header dot php ให้เราเปิดขึ้นมานิดนึงครับว่ามันมีการเรียกใช้ตัว sweet alert แล้วหรือยังอ่ะ header ข้างนอกนะ อยู่นอกโฟลเดอร์ admin นะครับดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาเช็คดูว่ามีการเรียกใช้ sweet alert แล้วหรือยังอ่านี่ครับมีเรียบร้อยแล้วนะ มีเรียบร้อยแล้วอ่ะมีเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับสามบรรทัดพระเอกของเรานะ ต้องอยู่ header นะอ่านี่ครับอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ถูกถูกเรียกใช้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าแล้วก็ตรงนี้แนะนำนิดนึงครับ ใครขยันนะก็เซฟอ่า JavaScript ตรงนี้นะ dot js นะครับ dot js ต่างๆนี่ครับ แล้วก็ dot css เนี่ยสามไฟล์เนี่ยมาไว้บน local ของเราเอาไว้ในโฟลเดอร์ access แล้วก็สามารถเรียกใช้บนเครื่องของเราได้นะครับ อันนี้ก็คือป้องกันในกรณีที่เอออนาคตนะลิงก์มันพังหรือว่าลิงก์หมดอายุหรือว่าเกิดปัญหาต่างๆ มันก็จะทำให้ระบบเราไม่ทำงาน เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดครับ เราสามารถเซฟพวกนี้มาไว้ในโฟลเดอร์โปรเจกต์ของเรา แล้วก็เรียกใช้ตรงๆได้เลย คล้ายๆกับเนี่ยครับอ่านี่ครับคล้ายๆบนเนี้ยที่เราเรียกใช้บนเครื่องของเรานะครับผมอันนี้ก็ให้แนวทางไว้นะครับจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับผมอ่ะโอเค เช็คแล้วมี Sweet Alert นะอยู่ใน header ที่เรา include มาแล้วใน register อยู่บนสุด จากนั้นกลับมาที่ register form อ่านี่ครับนะต้องรู้ที่มาที่ไปนิดหนึ่งอ่านี่คือไฟล์พระเอกของเรานะเราจะมาไล่สเต็ปใหม่นะครับผมอ่ะอ่ะมีอะไรบ้าง มี username มี name surname นะครับผมขอเพิ่มอีกหนึ่งเป็น password ครับ and and isset นะครับ and and isset password อ่านี่ครับยังไม่หมดนะอ่ะเดี๋ยวพาไล่ดูทีละเงื่อนไข เงื่อนไขแรกครับเช็ค isset ว่ามีการส่ง method post ชื่อ username มาหรือเปล่า เงื่อนไขที่ สอง ครับเช็คว่ามีส่ง method post ชื่อ password มาหรือเปล่าก็คือ input ของเรานั่นเอง อันที่ สาม ครับ name อันที่ สี่ ครับ surname นะครับผมอ่ะอันที่ ห้า ครับ ขออีกนิดนึงครับ มี หก เงื่อนไขนะนะ and and isset นะครับ เดี๋ยวพาพิมพ์ isset method post อ่ะที่เป็นชื่อว่าตัวนี้ครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวกลับไปดูหน้า run แป๊บหนึ่งนะอ่าโทษทีกลับไปดูที่ input แป๊บหนึ่งนะครับ ตัวที่เป็น button ของเราครับเนี่ยนี่ตัวเนี้ย action นะ action เท่ากับ register นะก๊อปมาก๊อปมา ถ้าเราลืมก็ก๊อปมา อ่ะนี่ครับ แล้วก็เงื่อนไขสุดท้าย and and นะครับ and and นะ นะนะครับ เดี๋ยวไล่ให้ดูอีกรอบหนึ่ง and and method post action เท่ากับเท่ากับ register อ่า นี่ครับ แบบนี้นะ เดี๋ยวผม enter ทีละเงื่อนไขให้คุณดูนะ แต่คุณไม่ต้อง enter เหมือนผมนะ ผมให้คุณดูง่ายนะ ของผมนะ ไล่ใหม่นะ มี isset username isset password isset name isset surname isset action แล้วก็สุดท้ายครับ and and method post action เท่ากับ register อ่า นี่ครับ เท่ากับเท่ากับ register นะ เดี๋ยวผมจะ enter ให้ดูทีละเงื่อนไข แต่คุณไม่ต้องทำเหมือนผมนะ มันเปลืองบรรทัด ให้อยู่บรรทัดเดียวกันหมดเลยนะครับ ให้อยู่บรรทัดเดียวกันทั้งหมดเลยนะ อ่ะที่ผมทำนี้เพื่อต้องการให้คุณดูง่ายนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวจะซูมโค้ดทำไมอ่ะหน้านี้ซูมโค้ดให้นิดหนึ่งนะ เงื่อนไขแรก isset username เงื่อนไขที่ สอง isset password เงื่อนไขที่ สาม isset name เงื่อนไขที่ สี่ surname เงื่อนไขที่ ห้า action แล้วก็ action เท่ากับเท่ากับ register นะครับ isset นะครับเช็คว่ามีการส่ง method post ชื่อ input นี้มาหรือไม่อ่านะครับ เราเช็คประมาณนี้อ่ะนี่นะครับมี username มี password name surname action แล้วก็ action เท่ากับ register นะครับผมนะ พยายามทำตามผมไปก่อน พอคุณได้ผลลัพธ์เหมือนผมแล้ว คุณค่อยเปลี่ยนให้เป็นแบบของคุณนะครับอ่ะโอเค น่าจะทันนะ ไม่ทันก็กดค้างหน้าจอไว้อ่ะผมเอากลับมา ผม Ctrl Z กลับมาอ่ะอยู่ในบรรทัดเดียวกันแล้วนะครับผมอ่ะอยู่ในบรรทัดเดียวกันเรียบร้อยแล้วอ่ะลำดับต่อไปครับนี่ครับ มาส่วนของ try ครับ try catch except in a try block นะครับ ก็คืออะไรที่อยู่ใน try จะไม่แสดง error จะไปแสดงใน catch แทนนะครับผมอ่ะโอเค มี username แล้ว มี password แล้วครับ เป็นเป็นชาวันนะ มี title name แล้ว มี name มี surname ส่วน m level ครับ ไม่ต้องมีนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ตรงๆนะครับ เราจะใส่เข้าไปตรงๆใน S Q L statement เลยนะ ลบออก m level ลบออก สรุปประกาศตัวแปรรับค่าจากฟอร์มมีทั้งหมด surname หนึ่ง สอง password สาม title name สี่ name แล้วก็ ห้า surname อ่า นี่ครับ เช็คกันอย่างนี้นะ เช็คกันอย่างนี้นะ อ่ะโอเค ไม่ทันก็กดค้างหน้าจอไว้ จากนั้นมาเช็ค username ซ้ำนี่ครับ ใช้ตัวแปรเดิมได้เลยเนี่ย เราสามารถให้มันอยู่ในบรรทัดเดียวกันก็ได้เช่นเดียวกันนี่ครับ ดูง่ายด้วยครับนี่ครับ ไม่จำเป็นต้องอยู่หลายบรรทัด อ่า เราเช็ค username ครับจากตาราง ที บี แอล member นะ ถ้า username ซ้ำนะ ตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยนะ นี่ครับ ถ้า username ซ้ำนะ row เขาเท่ากับเท่ากับ หนึ่ง เราให้เขาดีดออกไปนี่ครับ username ซ้ำกรุณาเพิ่มข้อมูลใหม่อีกครั้งเป็นสมัครสมาชิกใหม่อีกครั้งนะ ตรง text ตรงนี้เอ่อเป็นสมัครสมาชิกใหม่อีกครั้งอ่าแล้วก็ตรง Windows Location เราให้กลับไปที่เอ่อ register dot php อ่านี่ครับนะที่เปลี่ยนมีตรงไหนบ้างเมื่อกี้ หนึ่ง สองอ่านะครับตามนี้นะเป็นตัว Sweet Alert ไม่ทันกดค้างหน้าจอไว้นะครับ ต่อไปถ้าไม่มี username ซ้ำอ่าเราก็จะ insert เข้าไปในตาราง tbl underscore member อ่านี่ครับมีอะไรบ้าง มี username มี password มี title name มี name มี surname มี m level มี m level อ่ะแล้วก็ bind param มีทั้งหมดอะไรแล้วอ่ะมี username bind param นะมี colon ด้านหน้า password ไม่ต้อง bind param เพราะว่าเราเข้า SHA one แล้ว title name มี colon ข้างหน้าก็ bind param name ก็ bind param surname ก็ bind param ต่อไป m level ครับอ่าไม่ต้อง bind ครับ เราสามารถใส่ value เข้าไปตรงๆได้เลย แบบนี้ครับอ่านี่ครับ member จบนะ value member เนี้ยเราจะโยนเข้าไปหรือว่า insert เข้าไปในตาราง m ในคอลัมน์ m underscore level นะครับผมอ่ะโอเคอ่ะเอาแค่บล็อกสองบล็อกนี้ก่อนนะสองวงเล็บนี้นะนับวงเล็บสองวงเล็บนี้ก่อนนะครับอ่ะเทียบกันให้ตรงกันกับผมอ่ะให้ตรงกันกับผมนะครับอ่ะโอเคต่อไปนะครับมาที่ bind param ครับ bind param username ใช้ title name ใช้ name ใช้ surname ใช้ m level ไม่ต้องใช้เพราะอะไร เรายัดค่าเข้าไปตรงๆแล้วตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นลบทิ้งไปเลยนะครับบรรทัด bind param ของ m level นะครับลบไปเลยอ่านะครับผมอ่ะนี่ครับ ต่อไป result อ่า insert นะ แล้วก็ปิดการเชื่อมต่อฐานข้อมูลครับ แล้วก็เอาตัวแปร result มาเช็ค ถ้าทำงานถูกต้องก็ให้ขึ้น Sweet Alert แจ้งเตือนว่าเพิ่มข้อมูลสำเร็จ เราเปลี่ยนเป็นสมัครสมาชิกสำเร็จครับสมัครสมาชิกสำเร็จ อ่า นี่ครับ แล้วก็ enter มาอีกบรรทัดหนึ่งเพิ่ม text เข้าไป colon วรรค double quote comma คลิกอ่าโอเค เพื่อ ล็อกอินอ่านี่ครับ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนครับ Windows Location จาก member dot php เป็น login dot php อ่านี่ครับ ต้องการให้หน้าที่ต้องการกระโดดไปนะ ก็คือสมัครสมาชิกเสร็จปั๊บนะ ขึ้น sweet alert นะ success ว่าสมัครสมาชิกสำเร็จ คลิกโอเคเพื่อล็อกอินอ่านะครับ ซึ่งข้อความสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ ไม่ต้องตามผมเสมอไปนะ แล้วก็ Windows Location ไปที่ login dot php นะครับอ่ะต่อครับตรงนี้ถ้าเกิดข้อผิดพลาดนะ อยู่ใน catch นะนะถ้ามันดีถ้ามันบั๊กเราก็เปิด สองบรรทัดนี้ขึ้นมาเช็คว่ามันบั๊กตรงส่วนไหน แต่ถ้าไม่บั๊กนะมันก็จะ echo ตรงนี้แทนครับ ตัว Sweet Alert ที่บอกว่าเกิดข้อผิดพลาดนะ แล้วก็มันจะต้อง redirect กลับไปที่ register dot php อ่านี่ครับอ่าหรือว่าคุณอาจจะเพิ่ม text เข้าไปอีกบรรทัดหนึ่งว่า กรุณาติดต่อผู้ดูแลระบบประมาณนั้นนะครับผมอ่ะข้างล่างก็ไม่มีอะไรละลำดับต่อไปเรานะครับอ่ะผมขอไล่ดูอีกรอบหนึ่งอ่ะ isset username isset password isset name isset surname isset action is แล้วก็เช็ค action ว่าส่งเป็นปุ่มมีค่าว่า register มาหรือเปล่าถึงจะเข้าทำงานในสคริปต์นี้ได้อ่า block try ครับประกาศตัวแปรรับค่าจากฟอร์มนะห้าตัวแปรตรงนี้นะครับ ซึ่งการประกาศตัวแปรตรงนี้คุณจะทำหรือไม่ทำก็ได้ คุณสามารถเอา method post เนี่ยไปใส่ใน bind param ตรงๆ ได้เลยนะ โดยที่โดยที่ไม่ต้องมาประกาศแบบนี้นะนะครับ แต่ที่พาทำแบบนี้ครับ ต้องการให้มองการทำงานของโค้ดเป็นลำดับขั้นตอนอ่าถ้าเก่งแล้วคุณสามารถปรับปรุงปรับเปลี่ยนได้ตามสไตล์ของคุณเลยนะครับ อาจจะเขียนโค้ดสั้นกว่าที่ผมสอนก็ได้นะ แต่ตอนนี้เรียนรู้ก่อนนะห้าตัวแปรนะ ประกาศตัวแปรรับค่าจากฟอร์ม ต่อไปครับเช็ค username ซ้ำไม่ต้องแก้อะไรเลยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ครับก็เปลี่ยนข้อความนิดนึงตืดเปลี่ยน Windows Location นิดนึงนะ เช็คว่าถ้าเป็น username ซ้ำเด้งออกไปอ่ะต่อมาครับ insert into เข้าไปในตาราง member ครับ วงเล็บแรกครับมีเหมือนเดิมนะ มี username password title name name surname m m level ส่วน value ครับที่ bind param มี username ส่วน password เอาตัวแปรตรงๆมาใส่ title name by param name by param surname by param เอ่อ m level ครับ เอาคำว่า member มาใส่ตรงๆอ่านะครับผมไม่ต้อง by param แล้วก็นี่ครับ by param มี username title name name แล้วก็ surname เท่านั้นนะครับ ต่อมาครับด้านล่างก็เปลี่ยนข้อความนิดนึงนะ แล้วก็ลิงก์ไปที่ login นะ Windows location ไปที่ login นะครับ ข้างล่างครับเกิดข้อผิดพลาดก็กลับไปที่ register นะครับผมอ่ะโอเค ผมจะ log out log out นะครับ ไป test เต็มระบบเลย สมมุติอ่าผม aa at at a com อ่ะสมัครสมาชิกเลย password ใส่เหมือนกันชื่อนายนาย member Testing อ่านะครับ แล้วก็สมัครสมาชิกครับ อ่านี่ครับสมัครสมาชิกสำเร็จคลิกโอเคเพื่อล็อกอินปึ้งนะครับผมซึ่งตอนนี้สมาชิกเรายังล็อกอินไม่ได้นะเพราะว่าเรายังทำไม่เสร็จนะครับนะเรายังทำไม่เสร็จยังล็อกอินไม่ได้ สรุปว่าสมัครสมาชิกเข้าได้ไหมมาดูที่ตาราง ที บี แอล Member ครับ นะมาดูที่ ที บี แอล underscore member นะหรือว่าเราไปดูที่ส่วนของหลังบ้านก็ได้ นะไปดูส่วนหลังบ้านก็ได้อ่านี่ครับเห็นไหมครับ อ่ะรายการที่ห้านะเข้ามาแล้วสิทธิ์ของเขาเป็น Member อ่ะสิทธิ์ของเขาเป็น Member นะครับ ลำดับต่อไปครับผมจะลองสมัครสมาชิกซ้ำดู ว่ามันจะเข้าเงื่อนไขนี้ไหมนี่ครับที่บอกว่าที่บอกว่าสมัครสมาชิกซ้ำนะสมัครใหม่ครั้งอ่ะ username ซ้ำ สมัครใหม่ครั้งนะครับอ่ะลอง test ลอง test นะครับเราสร้างเงื่อนไขเราต้องเช็คให้ครบทุกเงื่อนไข สมัครครับปั๊บอ่า username ซ้ำนะครับ สมัครใหม่ครั้งโอเคปึ้งอ่าเห็นไหมก็กลับอยู่หน้าเดิมนะครับผมอ่ะโอเค เรียบร้อยนะสำหรับการทำระบบสมัครสมาชิกนะครับ นะมีฟอร์มนะครับผมแล้วก็สมัครได้นะ อ่าแต่ถ้า username ซ้ำก็มีการแจ้งเตือนนะครับผมอ่ะ ในคลิปต่อไป อ่ะนะครับในคลิปต่อไปครับ ก่อนที่จะไปพาทำล็อกอินนะก่อนที่จะพาไปทำล็อกอิน สิทธิ์ของ สมาอ่าสิทธิ์ของสมาชิกคล้ายๆกับสิทธิ์ของ ของพนักงานนะนะครับเดี๋ยวผมจะพาเล่นตรงส่วนนี้ก่อนนะครับ ชื่อ keyword นะครับชื่อ keyword นะ ชื่อ keyword คือ เอช ที เอ็ม แอล special นะ เอช ที เอ็ม แอล special นะครับเอาไว้ดักอะไรนะครับในส่วนของการให้คนอื่นเข้ามาใช้ระบบเรา โดยที่ระบบเราไม่ได้ใช้แค่เราคนเดียวก็คือก็คือคนพัฒนาหรือว่าแอดมินนั่นเองนะครับ เราจะต้องมีการมา prevent protect นะครับหรือว่าทำให้ระบบเรา secure ขึ้นได้อย่างไร โดยใช้แค่ keyword คือ เอช ที เอ็ม แอล special นะครับ ครั้งหน้าจะมาพา ก่อกวนระบบตัวเอง แล้วก็พาแก้นะครับอ่ะ นับพา แฮกด้วยพาแก้ด้วยนะครับผมอ่าไม่ถึงกับแฮกนะครับ สร้างความรำคาญนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ